ปีนี้ถือว่า ปีจะรักเธอคนเดียว
พี่ทองเปรียบเหมือนพี่ชาย
ผู้แพ้ได้แก่คำว่าพี่ใจ อย่าว่าพี่ใจเลย
ทำไมอ่ะ
คือน้องไม่รู้ความในนะ
ความใน
ครับว่าใจพี่ต้องตามป้ายน้องเล่ได้พี่ต้องจะป้ายเลย เข้าใจไหมคือคนมันปีนี้ถ้าพูดไปแล้วคือ คือปีนี้ คืออย่าแรงว่ากู รอยมันรักแต่ไม่จะบอกกันนี่แก มันรักอยู่นั่นแล้วแต่ไม่จะบอก เข้าใจไหม แต่ว่าคนเราใช่ไหมถือว่ามีใจไปเรื่อยๆเลยนี่เออ ความรักของเธอใช่ไหมสำคัญจะเจนเลย เออ กูตื้อไว้ไปเฉยแปรกระจองยิ่งจอบบา โยมันปี้ยิ่งจอบเลย คนเรามันอยู่ที่ชื่อแกเว้ย คนถ้าชื่อดียิ่งชอบไม่ใช่ต้องเกี่ยวกับความหล่อ นะหน้าตามันไม่เกี่ยวคนเราใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ย การุมมันเป็นโตดูรูปโลกเป็นโรคเออมึงอย่าลืมกับมันที่เขาเล่นกันอย่างใจได้เตเบ้อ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 นี่เออ กวนชื่อทอง คำว่าทองมันมีความหมายแกยอดเรื่องเรื่อง แต่อยู่ในส้วมไม่ใจ กี้แล้วเลย คำว่าทองไงโต้มึงต้องจำนึกทองมันเป็นของแต่เรื่องอารมณ์สวยเส้นปราทัดเมืองนครยอดใกล้แกเกิดทอง เรียนกินตีร้อยว่าเปื่อนยุ่มดีเรียนเคยมาทอง กรวยแกกรวยตีร้อยว่าเปื่อนก้มทอง ยามองตีก็ใช้มาตั้งแต่สมัยปู่ย่ากรวยทอง กันดิดตีว่าดังว่าเปื่อนตาทอง คำว่าทองตุกประการนี้มีความหมายเหมาะแล้วดีเพ่คำว่าทองนี้อ๋อทองนี้ดีเป็นเออ โอ้แต่เมียมึงไล่ปัวแต่ดอกทองมันดีกันเนี่ยนะ ที่เขาลือกันทั้งหมู่บ้านนะ ไม่ใช่นั่นแล้วกับกูกว่าบ้า ต้องเหินกันลุยใช่มึงไม่ยกมาเปรียบเทียบอ่ะตัว ต้องดีเป็นนะจัดเป็นวะ ต้องดีเป็นในอันแม่มึงตายไม่เจ็บละอูปลองต้องเหรอ เวลาก็อูปลองต้องยิกวิ่งประดวนหน้าตาย อย่าเล่นว่าคนเรา อีจีบยิงอย่าแหนมหัวอยู่มันติดใช้น้ำยาง ผมไม่ต้องนะป้าไปใช้น้ำยางจอยเป็นร้อนเลย เป็นร้อนให้ดีแต่ต้องเป็นร้อนให้ดีนะ เป็นร้อนให้ดีนะ เอ้อู้ร้อนนี่เต้งมัน อู้ร้อนนี่จะวิ่งมันระวังนะรู้จักกูจะเร็วกันนะใช่ไหม ตั้มปวดได้มีแก๊งมาแต่น้อย เออ กูจีบยิงกูตื้อว่ากูมีเจอที่ดีแกนี่เออทองเห็นกูจะยิงไม่จบมึงจะย่อยเลย ย่อก็ไม่มีบุคคลเจอก็ไม่เป็นบุคคล แก้วเจอ ว่าแก้วมันดีนะทองแก้วแว่เดินทองแก้วนินจินดาไอ้นี่แก้วจอกนี่ก็มึงแก้วจอก แก้วจอกพอแตกออกก็เรียกไอ้เบือง ไอ้เบื้องเอ๋ย มันต้องกูอยากไอ้เบื้อง บอกแม่มึงกันเวลาเดินหน้าบ้านนั้นใจเกลือไอ้หน้าหน้าอิด ไอ้เบื้องเนี่ยแต่งตีนเนาะ